สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักเครื่องเชื่อมอีกรุ่นหนึ่งของ KEMPPI นะครับ โดยตัวแทนบริษัท TOPGAS C&W นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเชื่อม TIG อาร์กอนนะครับ เป็นรุ่น 335 AC/DC นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ 380 นะครับ ก็จะแนะนำให้รู้จัก ฟังก์ชันแล้วก็ โหมดการทำงานของเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีปุ่มกดทั้งหมด 3 ปุ่ม โดยจะมีเมนูแล้วก็ตัว volume หลักนะครับตัวนี้ อันนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักว่า เครื่องทำงานอะไรได้บ้างนะครับ โดย กดเมนูเข้าไปนะครับ ตัวนี้ สามารถเชื่อม TIG ได้นะครับ แล้วก็ MMA ก็คือไฟฟ้านะครับ เอาตัวหลักของมันนะครับ เป็นตัว TIG ตัวนี้ โอเคครับ Welding Process TIG เรียบร้อยนะครับ Weld Assist นะครับ ตัวนี้ เราสามารถเลือกโลหะที่จะเชื่อมได้เลย AC/DC สามารถเชื่อมเหล็ก สแตนเลส แล้วก็อลูมิเนียมนะครับ ผมเลือกเป็นสแตนเลส Thickness ก็คือเราสามารถเลือกความหนาของเครื่องของชิ้นงานได้ สูงสุดที่ 10 มิลนะครับ เริ่มต้น 1 มิล0.5 มิล เดี๋ยวผมเลือกเป็นที่ 2 มิลแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นท่าเชื่อมครับ แล้วก็ ท่าเชื่อมขึ้นลง ผมเลือกธรรมดา โอเคครับ ถัดไปนะครับ Memory ตัวนี้สามารถ Memory ได้ถึง 99 ช่องครับอันนี้ เลือกได้เลยครับ โอเค ถัดไปนะครับเป็น step การเชื่อมครับ 2T 4T 4T ล็อกแล้วก็ 4T ล็อกแบบ กลับไปกลับมานะครับ ตามลูกศรตัวนี้ เดี๋ยวผมเลือกเป็นปกติครับ 2T Welding ก็เป็นแบบ เชื่อมยาวนะครับ Spot แล้วก็ Microtac เดี๋ยวผมเลือกแบบ เชื่อมยาว อันนี้ตั้งกระแสแอม ตัวนี้ HF โอเคครับ เครื่องมีระบบเพาด้วยนะครับ เพาโหมด Auto Manual Double Pulse เราสามารถตั้งค่าได้ เดี๋ยวผมปิดไว้นะครับ สามารถเชื่อมได้เป็น DC ลบ DC บวก AC แล้วก็ Mix กระแสนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็น DC ลบ โอเคครับ Setting ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ Setting ของเครื่องต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่า จะ ลึกเกินไป โอเค โอเคครับผม นี่คือ โหมดการเชื่อม แล้วก็เราก็ปรับกระแสได้เลย เมื่อเราตั้งค่าเสร็จ เครื่องตัวนี้สูงสุดที่ 305 M แล้วก็สตาร์ทที่ 2 แอมป์นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างงานเชื่อมจริงๆกันนะครับ ไปกันเลยครับ และนี่ก็คือเครื่องเชื่อม KEMPPI จากประเทศฟินแลนด์นะครับ ยังไงก็ฝากตัวเครื่องไว้ด้วยนะครับ จากบริษัท TOPGAS C&W นะครับ ขอบคุณมากครับ